สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปอธิบายใบงานนะคะ เป็นใบงานที่ 6 แล้วนะคะ เรื่องของงานทัศนศิลป์ในเหตุการณ์ และงานเฉลิมฉลอง คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ต่อเติมภาพงานประจำปีขององค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมของเรานี่เองนะคะ ให้สมบูรณ์และเขียนบรรยายใต้ภาพนะคะ นี่ก็คือองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ นักเรียนสังเกตไหมเอ่ยว่า รอบๆขององค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย จะโล่งอยู่นะคะ จะมีพื้นที่โล่งมากเลย ให้นักเรียนนะคะ ต่อเติมภาพของงานประจำปีองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ให้สมบูรณ์ มีบรรยากาศของท้องฟ้า มีบรรยากาศของผู้คนเดินนะคะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะมาเขียนชื่อภาพนะคะ แล้วก็บอกความรู้สึกที่มีต่องานประจำปี องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ ว่านักเรียนรู้สึกอย่างไรนะคะ สำหรับคลิปใบงานมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ